ครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จุดตัดรถไฟแยก ซุ้มพญาเสือนะครับ รถไฟมาแล้วนะครับ มีการทำไม้กั้นใหม่ ทำป้ายใหม่ทำไซเรนใหม่นะครับ ทำไฟใหม่ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ยาวเกินไปนะทุกคนให้ดู เด้งเลยทุกคน มาถึงนี่เลย มาแล้ว ฝั่งนี้ยาวมาก คันเก่านะทุกคนนู่นน่ะ รถไฟมาแล้วนะ ไวมาก ช่วงนี้ล่าช้าอยู่นะครับ วันนี้ล่าช้าอยู่ ขบวน410นะครับล่าช้าอยู่ มาแล้วครับขบวนรถที่410นะครับ ชุมทางศิลาอาสน์ไปพิษณุโลกนะครับ มาแล้วครับ วันนี้ ได้เป็นอะไรนะเดี๋ยวดูก่อน วันนี้ หัวแล้วจากอะไรนะ ไม่จอดมาอยู่ไหน มาอยู่ อันซ่อมเครื่อง MTU นะครับ มาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วนะครับ มาดูทะเบียนหมายเลขกันนะครับหมายเลขรถไฟหมายเลข4138ครับ ผ่านไปอย่างสวยงามครับ มากันก็ขึ้นครับ ขึ้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ผมครับ